โรงเรียนบ้านหินดาด เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลแม่เล่ อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 162 คน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 19 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนยึดหลักการบริหารโดยใช้หลักการทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้วงจรการบริหารคุณภาพ PDCA มีการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยให้ทุกคนมีบทบาทในการขับเคลื่อนการศึกษา เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นคุณธรรม นำความรู้สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เน้นทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมการทำอาหารคาวหวาน กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ จากนั้นผู้เรียนได้นำเสนอผลงานผ่านกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการของระดับกลุ่มโรงเรียน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกลุ่มโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก
อ่ะดูผลงานพี่โอมสิเป็นยังไง เดินได้สวยไหม
โรงเรียนบ้านหินดาดจึงมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การอ่านพยัญชนะไทยและภาษาอังกฤษ การท่องสูตรคูณก่อนเรียน การจัดกระบวนการกลุ่มแบบมีส่วนร่วมในการทำงาน การจัดการเรียนรู้โดยการใช้เกณฑ์การศึกษา จัดครูให้เพียงพอต่อชั้นเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่เสมอ จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทที่จะพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหินดาดมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมได้ระดับยอดเยี่ยม รางวัล Best Practice ด้านการวิจัยระดับดี รางวัล Best Practice ด้านการนิเทศภายใน รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขต 2 ได้แก่ การแข่งขันการเต้นหางเครื่อง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง รองชนะเลิศอันดับที่ 3 ระดับเหรียญทอง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ รองชนะเลิศอันดับที่ 4 ระดับเหรียญทอง ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ผลการแข่งขันกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กลุ่มโรงเรียนแม่เล่ ผลการแข่งขันเขียนตามคำบอก นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รางวัลชนะเลิศ นักเรียนชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ผลการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ นักเรียนระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ได้รางวัลชนะเลิศ ผลการแข่งขันโครงงาน ระดับชั้นอนุบาลได้รางวัลดีเด่น ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ได้รางวัลยอดเยี่ยม นักเรียนระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ได้รางวัลยอดเยี่ยม นักเรียนระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ได้รางวัลยอดเยี่ยม ขอบคุณค่ะ